สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำด่านใหม่นะครับก็คือ Arena นะครับด่าน Arena ใหม่นะ ซึ่ง ด่านนี้จะเป็นด่านของ Sasaki นะครับ ก็จะมี 8 ดาว กับ 12 ดาวเนาะ ระดับความยาก ซึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวละครที่จะ drop ในด่านนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ เป็นฉากตอนสู้นะแล้วก็มีเป็นร่างไฮบริด อันนี้ก็เป็นตัวละครในเกมนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมา ลงด่านนี้ให้ดูนะครับระดับยากเนาะ โดยด่านนี้นะครับจะมาประมาณอยู่ถึงประมาณ62วันนะจาก วันที่ผมทำคลิปเนี่ยเนาะ ของ drop ก็จะมีพวก สมุดอาบิลองนะแล้วก็สายไหม แล้วก็อะไรกุ้ง lobster รายละเอียดก็ จะประมาณนี้ความยากก็จะประมาณ12ดาว โอเคเดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูนะครับ สำหรับด่านยากนะครับ ซึ่งทีมที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นอุตะเนาะ โดยที่เราแบบไม่มี บิ๊กมัมใหม่เนาะ เพราะว่าจากที่ลองลงแล้วก็ อุตะนี่น่าจะ อวยอยู่พอสมควรเลย ส่วนทีมนี้นะครับก็
みんな、
ไม่มี support ที่สำคัญเนาะ
やっと会えたね。歌だよ。
ทีมนี้นะครับก็ดอง turn กันหน่อย แล้วก็ตีกันปกตินะครับซึ่ง ทีมที่ผมจะใช้ในนี้ก็มีเป็นฮิโยริเนาะ แล้วก็ มี บอนนี่แล้วก็มีโรเจอร์หนวดขาวนะครับ แล้วก็เป็น บุ๊กนะร่างของ film red แล้วก็เป็นกัปตันเป็นอุตะนะ โอเค เริ่มด่านมานะครับก็ ตีเก็บ skill ไปก่อน โอเคพอมาถึงกลุ่มที่3นะครับ ศัตรูก็จะทำการลดเลือดเราเนาะแล้วก็จะปิด เพิ่มระยะเวลาไม้ตายของเราเนาะ จากแถวล่างแต่ด้วย skill ของอูตะนะครับก็จะ ไม่มีผลเนาะ ผมจะทำการเปลี่ยนตัวเป็น หนวดขาวนะครับแล้วก็ ตีได้เลย ต่อมาก็จะเป็นแบ็กมาเรียนะครับ ซึ่งแบ็กมาเรียเนี่ยมันจะทำการลด เลือดของเรานะครับ ลงไป 99% เนาะ เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนแก้วเราให้เป็นแก้วมืดมนเนาะ โอเค ซึ่งด่านนี้เราควรจะหาตัว ที่สามารถฮิลเลือดเราได้ด้วยนะ เพราะว่าเลือดเราจะเหลือน้อยมาก ตอนนี้ผมก็จะกด ถ้าไม่ตายของอูตะนะครับ
私の歌があれば。
ทั้ง2ตัวเลย เสร็จแล้วก็บุ๊กนะครับ ล้างเกาะลุงแล้วก็ลดโจมตีไป อย่างละ5เทิร์นเสร็จแล้วก็ฮิโยริ จากนั้นก็ โรเจอร์หนวดขาว
やれるか、ニューゲート。心配なんぞいらねえよ。
เสร็จแล้วผมจะกด skill ของ super class นะครับของ อูตะนะครับ
もっともっと楽
นี่มันก็จะฮิวเราขึ้นมา จากนั้นเราก็โจมตีได้เลยครับ
やってやる。
มาถึงบอสนะครับ ก็จะเป็น คิซากินะครับ มันจะทำการ ปิด skill ไม้ตายเรานะครับ แล้วก็ buff ไฟช็อตเรานะ ให้เราใช้ skill ของบอนนี่นะครับ เพื่อล้าง skill ปิด ไม้ตายเรา จากนั้นผมจะใช้ skill super card เนาะ เอาจริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะ
もっとも
เพราะว่า damage มันแรงมากอยู่แล้ว แล้วเราก็โจมตีได้เลย โดยที่สำคัญ
許してあげる。
ของ บอสเนี่ย เราต้อง เปลี่ยนลูกแก้วนะ ที่ไม่ใช่ลูกแก้วสีเนาะ เป็นวาโนเป็น TND หรือแก้วเนื้อ หรือขนมของบิ๊กมัมก็ได้ เพราะว่าถ้ามันเป็นแก้วสีเนี่ย มันจะ ลด เหมือนเป็นแก้ว มันจะเปลี่ยนให้เป็นแก้วไม่ตรงสีเนาะ เป็นบัฟนี้เนาะ ซึ่งถ้าเราใช้เป็นแก้วเป็นวาโนอะไรเงี้ย มันก็จะไม่มีผลกับเราเนาะ ต่อมาก็ตีได้ปกติเลย เพราะว่าของเราเป็นวาโนอยู่แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
そしたら俺はよ、ガキでもあるめえし。
สำหรับด่านนี้นะครับก็ เราสามารถฟาร์มได้เนาะ ก็ได้ประมาณสัก เก็บสัก10ตัวก็พอละ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีของ drop อย่างลูกแก้วอะไรที่เราต้อง ใช้มาปลดเลเวล ปลด limit break เนาะ โอเค สำหรับด่านนี้ก็ลงประมาณ 10 ตา หรือว่ามี10ตัวก็คือแบบ ไม่ต้องลงเยอะก็ได้ หรือว่าใครอยากจะ ลงฟาร์มสายไหมฟาร์ม item อะไรเงี้ยก็ลงได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไป ฟาร์มในด่านโคโลเซียมเนาะ ก็จะประหยัดแต้มไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ